สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูปราสาทโบราณนะครับ ชาวบ้านนะครับมาเก็บหน่อไม้แล้วเจอปราสาทโบราณนะครับ ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ ชาวบ้านเขากำลังขุดทำความสะอาดอยู่นะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ในจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชานะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ปราสาทจะสวยขนาดไหนนะครับ ย้ำนะครับ ปราสาทนี้ยังไม่มีใครรู้จักนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ ปราสาทอยู่ในบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ เขาทำความสะอาดอยู่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ขอย้ำนะครับ ปราสาทนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเขาเพิ่งค้นพบนะครับ เขามาเก็บหน่อไม้แล้วเจอนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เขาก็จะขุดปรับพื้นที่นะครับ เนี่ยปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีชาวบ้านอยู่นะครับ เนี่ยชาวบ้านก็ทำความสะอาดนะครับเนี่ยนี่ครับเขาทำความสะอาดนะครับ ดูปราสาทนะครับ ตัวปราสาทมี3ยอดนะครับ เนี่ยยอดกลางเป็นยอดใหญ่ที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ลักษณะของปราสาทนะครับสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่9นะครับ ดูครับ ชาวบ้านเขาทำความสะอาดนะครับ ดูเขาขุดต้นไผ่ออกเลยนะครับดูนะครับต้นไผ่นะครับ ยังไม่มีใครรู้จักเลยนะครับ สุดยอดมากเลย นี่ครับตัวปราสาทนะครับ ผมเดินลงมาแล้วนะครับ ผมอยู่ด้านล่างนะครับ ปราสาทนี่สวยมากนะครับ แต่ยังไม่มีคนรู้จักนะครับ ชาวบ้านเขาพากันทำความสะอาดนะครับ ดูครับ โอ้โห ดู สุดยอดนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห ดู มันเป็นพื้นที่คนโบราณเคยอยู่นะครับ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ ดู เนี่ยดอกเนี่ยกินได้นะครับ ดอกนี่ก็เยอะนะครับ นู้นก็มีนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับ ดอกนี้นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ